พรรคเพื่อไทยมีมติใช้คำว่ามีมติได้ไหม เสนอล่าสุดนะครับท่านผู้ชมช่วงเช้าที่ผ่านมา เป็นข้อเสนอเพิ่มเติมสี่ข้อนอกจากการรับข้อเสนอสามข้อของพรรค ประชาชนนั่นก็คือพรรคส้ม โดยพรรคสีแดง ได้เสนอเพิ่มเติมและบ่ายสองโมงวันนี้ คุณสรวงศ์เทียนทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยพร้อมกับคุณจราพรสินธุไพร ของเพื่อไทย รวมถึงคุณทวีสอดส่อง เลขาธิการพรรคประชาชาติและหัวหน้าพรรคประชาชาติรวมถึงคุณเดชอิศขาวทอง เลขาประชาธิปัตย์ จะเป็นตัวแทนไปหารือกับแกนนำพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทย ประกาศเป็นทางการนะครับตอบรับข้อเสนอของพรรคประชาชนสามข้อ ก็คือข้อที่หนึ่ง เรื่องยุบสภาภายในสี่เดือนหลังจากรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา โดยที่ข้อที่สองก็คือ ประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยสสรมายกร่าง ในวันเวลาก่อนหรือวันเลือกตั้งเป็นอย่างช้าและข้อที่สามพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านไม่รัฐบาลเกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย พรรคเพื่อไทยมีมติใช้คำว่ามีมติได้ไหม เสนอล่าสุดนะครับท่านผู้ชมช่วงเช้าที่ผ่านมา เป็นข้อเสนอเพิ่มเติมสี่ข้อนอกจากการรับข้อเสนอสามข้อของพรรค ประชาชนนั่นก็คือพรรคส้ม โดยพรรคสีแดง ได้เสนอเพิ่มเติมและบ่ายสองโมงวันนี้ คุณสรวงศ์เทียนทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยพร้อมกับคุณจราพรสินธุไพร ของเพื่อไทย รวมถึงคุณทวีสอดส่อง เลขาธิการพรรคประชาชาติและหัวหน้าพรรคประชาชาติรวมถึงคุณเดชอิศขาวทอง เลขาประชาธิปัตย์ จะเป็นตัวแทนไปหารือกับแกนนำพรรคประชาชนที่ทำการพรรคประชาชนบ่ายสองวันนี้นะครับท่านผู้ชม โดยที่สี่ข้อที่เสนอเพิ่ม ข้อที่หนึ่ง รัฐบาลเพื่อไทยตอบรับ จะยุบสภาภายในสี่เดือนนับจากวันแถลงนโยบาย แต่ ถ้ากระบวนการตามเงื่อนไขบรรลุผลก่อนกำหนดเวลาสี่เดือนรัฐบาลเพื่อไทยจะยุบสภาทันที โดยไม่จำเป็นต้องรอสี่เดือน กระบวนการที่ว่านี้ก็แปลว่ากระบวนการให้มีการทำประชามตินั่นเองท่านผู้ชมฮะ ข้อที่สอง การทำประชามติ พรรคเพื่อไทยเสนอว่า ตั้งคำถามว่าเห็นด้วยกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ เป็นร่างหลักหรือไม่เพื่อกระชับเวลาในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ข้อที่สาม ให้ทำประชามติไปในครั้งเดียวกันถาม จะคงไว้หรือยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม และ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ เพื่อหาข้อยุติ และลดความขัดแย้งในประเทศและข้อที่สี่
รัฐบาลชุดนี้จะร่วมมือกับพรรคประชาชนและทุกฝ่ายเร่งดำเนินการคดีหัวสวและคดีที่ดินเขาตะโดง
ตามกฎหมายและหลักนิติธรรมอย่างตรงไปตรงมา นี่จะเป็นข้อเสนอเพิ่มเติม ไปเสนอกับพรรคประชาชนอย่างเป็นทางการวันนี้ หลังจากที่พรรคภูมิใจไทย ไปรับข้อเสนอที่พรรคประชาชนตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรพ้นจากหน้าที่ และครม.ทั้งคณะพ้นไปต้องหานายกคนใหม่ พรรคภูมิใจไทย เดินเกมเร็ว เข้าหาพรรคประชาชนทันทีในเย็นวันเดียวกันรับข้อเสนอทุกข้อ และคืนวันนั้น ก็แถลง ในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ มีพรรคกล้าธรรมร่วมด้วยรวมถึง สิบหก เสียงของพรรครวมไทยสร้างชาติที่นำโดยคุณสุชาติชมกลิ่นณเวลาเมื่อวานนี้ พรรคภูมิใจไทย ยังเชื่อว่ารวบรวมเสียงสนับสนุนคุณอนุทินได้สองร้อยแปดสิบสาม แต่สองร้อยแปดสิบสามนี่แปลว่ารวมพรรคประชาชนนะครับ รวมพรรคประชาชน ขณะที่พรรคประชาชนจนถึงเมื่อวานนี้ มีงานกิจกรรมของพรรคระดมทุน หัวหน้าพรรคยืนยันนะครับว่ายังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอของพรรคไหน พร้อมจะพิจารณาข้อเสนอของทุกพรรคอย่างเท่าเทียม โดยไม่มีการตั้งธงเอาไว้ เพราะฉะนั้น ต้องถือว่าพรรคเพื่อไทย เดินเกมล่าสุดเช้าวันนี้เดี๋ยวจะไปคุยกันตอนบ่าย ยุบสภาอาจจะเร็วกว่าสี่เดือน ขณะเดียวกันเอาร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ มาเป็นร่างหลัก รวมถึงแก้ปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่สังคมไทยแตกแยก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ ประชามติไปเลย เลิกหรือคงเอาไว้ และสุดท้าย รัฐบาลชุดนี้ร่วมกับพรรคประชาชน เดินหน้าดำเนินการคดีหัวสวและที่ดินเขากระโดง น่าสนใจว่าพรรคประชาชนจะว่าอย่างไรข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง พรรคภูมิใจไทย จะแก้เกมที่ว่านี้อย่างไร นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับทุกผู้ชมเดี๋ยวมีความคืบหน้าเข้ามาอย่างที่บอก โฆษกพรรคเพื่อไทย ดนุพรปุณกันแถลงช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับยืนยันว่าในบ่ายวันนี้
จะมีการนัดหารือของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนค่ะซึ่งจะเป็นการสร้างบรรยากาศทางการเมืองที่ดีทำให้เห็นว่าประเทศจะไม่เกิดสุญญากาศทางการเมืองเนื่องจากมีข้อเสนอที่ชัดเจนในกรอบเวลาที่เหมาะสม ทางเพื่อไทยตอบรับเงื่อนไขต่างๆตามข้อเสนอของพรรคประชาชนตั้งแต่ต้นแล้วก็ยืนยันด้วยว่าถ้าสามารถดำเนินการได้ตามเงื่อนไขได้รวดเร็วจะยุบสภาคืนอำนาจให้พี่น้องประชาชนได้ก่อนเวลาสี่เดือน
ส่วนข้อเสนอเพิ่มมาเดินที่พรรคเพื่อไทยเสนอไป
ก็เพื่อให้ประเด็นคำถามที่มีความเห็นแตกต่างกันในสังคมเช่นการแก้รัฐธรรมนูญเรื่อง เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับได้มีข้อยุติผ่านกระบวนการประชาธิปไตย
ทั้งนี้ ของพรรคเพื่อไทย ที่จะเดินทางไปจะมีสรวงศ์เทียนทองเลขาพรรค ชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรค
ยังมีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รองหัวหน้าพรรคมีคุณจิรพรสินธุไพรรองหัวหน้าพรรคค่ะ
รวมทั้ง
ยังมีตัวแทนจากพรรคร่วมรัฐบาลค่ะมีหัวหน้าพรรคประชาชาติพันตำรวจเอกทวีสอดส่องมีเลขาธิการของประชาธิปัตย์คุณเดชอิศขาวทองไปร่วมด้วย
แล้วก็ยืนยันว่าข้อเสนอสี่ข้อเพิ่มเติมของเพื่อไทยที่จะไปพูดคุยกับพรรคประชาชน ได้มีการประสานกับแกนนำพรรครัฐบาลทุกพรรค ขั้วนี้ให้รับทราบและเห็นชอบตรงกันแล้ว ซึ่งก็หมายถึงพรรครวมไทยสร้างชาติหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาชาติ พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนา อ่ะนี่ฮะท่านผู้ชม เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดซึ่งเดี๋ยวติดตามดูกัน ขณะนี้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าข้อเสนอของพรรคเพื่อไทย ว้าวกว่า
ค่ะ
สำหรับมุมมองของพรรคประชาชน มันก็ต้องดูว่าข้อที่หนึ่ง พรรคประชาชนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
อืม
ข้อที่สอง พรรคภูมิใจไทย จะแก้เกมนี้อย่างไรท่านผู้ชมเพราะในมุมหนึ่งเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
อาที่พรรคภูมิใจมารับข้อเสนอ ของพรรคประชาชนไปหมายถึงประชามติ ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดย ให้ตั้งสสรขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ มันจะมีประเด็นทับซ้อนกันอยู่พอสมควรเพราะ พรรคกล้าธรรม ซึ่งมาร่วมกับพรรคประชาชนอขออภัยซึ่งมาร่วมกับพรรคภูมิใจไทยจะยกมือคุณอนุทิน กำหนดเป็นเงื่อนไขแล้วยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยตอบรับ นั่นก็คือ จะต้องมีไม่มีการไปแก้ไข ปรับปรุงกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญที่จะไปเกี่ยวข้องกับสถาบัน ขณะที่ในส่วนของร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ หมายถึง ก็จะมีบทบัญญัติที่มีการแก้ไขทั้งฉบับ
ค่ะ
โดยไม่มีข้อยกเว้น โดยให้สสร ไปยกร่าง โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับทุกผู้ชมอ้าว ร่วมจัดรายการกับผมและหมวยเหมือนเช่นเคย
มีเสื้อยืดกำกรข่าวสามรุ่นนี้สีดำมอบให้ท่านผู้ชมห้าท่านนะคะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งข่าวบอกกล่าวแสดงความคิดความเห็นเข้ามาค่ะ
แสดงความเห็นตามปกติเลยเหมือนเช่นเคยจะเป็นการเมืองซึ่งร้อนเดี๋ยวมาไล่เรียงความคิดความเห็นกัน ให้วงเล็บว่า ส้มจะเลือกใคร เป็นเงื่อนไข ส้มจะเลือกใครเป็นเงื่อนไขเพราะขณะนี้ชัดเจนแล้วนะครับท่านผู้ชมว่า ทั้งสองขั้ว คือพรรคเพื่อไทยเดิม เมื่อเสียพรรคกล้าธรรมและกลุ่มคุณสุชาติชมกลิ่นจากรวมไทยสร้างชาติ ทำให้เสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งรัฐบาลโดยพรรคประชาชนร่วมพรรคประชาชนสนับสนุนก็ยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย เช่นเดียวกันขั้วภูมิใจไทยซึ่งก็จะประกอบด้วยฝ่ายค้านอื่นนอกจากพรรคประชาชน ก็คือพรรคพลังประชารัฐ พรรค เป็นธรรมใช่ไหม แล้วก็ยังมีที่แยกไปจากพรรครัฐบาลเดิมคือกล้าธรรม
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติปีกหนึ่ง อันนี้ ถ้าไม่นับพรรคประชาชนซึ่งเป็นรัฐบาล ก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเช่นเดียวกัน ข้อเดียวก็คือพรรคส้ม จะเลือกขั้วไหน ถ้าเลือกขั้วภูมิใจไทย อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเลือกขั้วเพื่อไทย ชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีออปชั่นอื่นเพราะเมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคประชาชนณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิยืนยัน ถ้ามีกรณีการเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นมา แม้จะมีชื่อเป็นแคนดิเดตตามกฎหมายเพราะรวมไทยสร้างชาติเสนอไว้ พรรคประชาชนจะไม่ยกมือให้เด็ดขาด
ค่ะ
มันจึงเกิดทางเลือกแค่นี้ และ จะตัดสินกัน สภานัดประชุมเพิ่มวันศุกร์ จากเดิมวันพุธวันพฤหัส แต่ฟังจากคุณณัฐพงษ์เชื่อว่าจะเลือกน้ำเต วันพุธนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ถ้าคุยกับเพื่อไทยเป็นอย่างไร รอดูว่าภูมิใจไทย จะเสนออะไรเพิ่มเติมไหม
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ พรรคประชาชนประชุมพรรค แล้วตัดสิน วันที่สองกันยายนวันอังคาร ลงนาม เอ็ม โอ ยู จะเป็นพรรคประชาชนสนับสนุนขั้วเพื่อไทยหรือขั้วภูมิใจไทย ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุด